สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ่อลูกพาเพลินพามาต่อนกเขานะครับ มื้อนี้ก็ออกมาคนเดียวครับผม ออกมาต่อเดี่ยว ผลงานก็เป็นจั่งซี้แหละครับ แล่นเกือบบ่ทัน ผมละนึกว่าแต่นกติด จอบเบิ่งอยู่ห่างๆ นกเขาบินออกนะครับ กลายเป็นบักปีกแดงติด ชิบหายครับ ครับ ภาพก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ ภาพอาจสิบ่ชัดหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ออกมาต่อนะครับ อยู่หนองสะแบง นี่ครับ นกต่อ ครับผม แต้มแรกบ่ค่อยหมานปานใดนะครับ แต้มแรกเป็นกะปูดครับผม นกอยู่นี่ก็ชุ่มมากอยู่ครับ เยอะ พอดีมาบ่ทันได้สังเกตเนาะครับ ก็สิมาซ้ำรอยเขานะครับ เป็นฮอยหัก ง่าบักเกือครับผม ง่าบักเกือ นี่ก็เป็นฮอยหัวอาหารที่เพิ่นเคยให้ไว้นะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดหัวอาหารที่เคยให้นก ก็สิหว่างช่วงสองมื้อได้นี่ครับ เบิ่งจากใบยังบ่ทันเหี่ยวปานใด เผลอๆสิเป็นมื้อวานนี่แหละครับ ประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละครับ เป็นฮอยนกมาต่อนะครับ นี่ก็เป็นกะปูด มื้อนี้ครับผม ผมย้านนกหลบ ขนเต็มที่เลยครับ กะปูดตัวใหญ่อยู่ ครับผม เป็นต่อสาวครับผม มื้อนี้ แค่นี้เอาลงได้เร็วครับผม นกต่อบ่ตื่นปานใดครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พ่อลูกพาเพลินก็ฝากติดตามนำนะครับ พอดีบ่ได้ลงคลิปสี่มื้อห้ามื้อแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ